สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกอิสานนานา channel ก็จะพามารู้จักต้นไม้มงคลที่มีความสวยงาม ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ควรปลูกไว้ในบริเวณบ้านของคุณนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็คือต้นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนนี่ก็เป็นไม้เสี่ยงทายอัน หนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่โบราณเชื่อว่า คนที่ปลูก ต้นโป๊ยเซียนแล้วสามารถมีดอก ได้แสดงถึงความมีโชคลาภของคนคนในบ้านนั้น ถ้าออกดอกตั้งแต่แปดดอกขึ้นไป ก็ถือว่ามีโชคมีลาภ มีความร่ำรวยมีเงินทองเข้ามาในบ้านไม่ขาดสาย ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น นอกจากนี้โบราณก็ยังเชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในบริเวณบ้าน จะนำโชคลาภมาให้สมาชิกในบ้าน ช่วยปกปักคุ้มครองเจ้าของบ้านให้มีแต่ความสุขความสงบ มีความร่มเย็น และเป็นตัวแทนของเทพเจ้า ในการที่จะคอยคุ้มครองดูแลมนุษย์ให้สงบสุข เป็นตัวแทนของเทพเจ้าถึงแปดองค์ด้วยกัน และผู้ที่เหมาะที่จะปลูกก็ควรที่จะมีเป็นคนที่ผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ใครที่ปลูกไว้แล้วมีดอก สวยงามแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของคนคนนั้น ซึ่ง การปลูก ของแต่ละคนอาจจะไม่ออกดอกสวยงาม ดังที่เห็นในรูปนะคะ ก็เป็น ดอกไม้เสี่ยงทายได้ถึงคนในบ้านว่าจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองทายได้จากดอกมีดอกหรือเปล่า ส่วนการปลูกเดี๋ยวเรามาดู ในคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้นำมาชม ดอกที่บ้านก่อนนะคะ ว่าออกดอกสวยกำลังสวยมากนะคะ ดอกนี้ก็จะเป็น ส่วนเรื่องการขยายพันธุ์เพาะพันธุ์เราค่อยมาเรียนรู้อีกคลิปต่อไป ดอกของโป๊ยเซียน มีหลายสีหลายชนิดนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวกลีบดอกที่สวยงาม การขยายพันธุ์ก็ ดูจากอาจจะเป็นจากเมล็ดที่เป็นเกสร แต่ส่วนมากก็จะดูจากการปักชำขึ้นง่ายเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งไม่ค่อยมีคนปลูกมากนัก แต่กระแสในความนิยมความสวยงาม การเพาะให้ได้สวยงาม นั้นเป็นศาสตร์และศิลป์ของผู้ปลูกด้วยค่ะ เป็นลำต้นที่มี หนาม เป็นต้นอวบน้ำ มีหนามแหลม เต็มเต็มลำต้นนะคะ เต็มลำต้น แล้วการออกดอกของ เจ้าโป๊ยเซียนนี่ก็เป็นศาสตร์และศิลป์ของผู้ปลูกเหมือนกันนะคะ เป็นที่บอกว่าเป็นไม้เสี่ยงทาย ดอกไม้เสี่ยงทายเป็นความโชคลาภ ใครปลูกได้ออกดอกมากกว่าแปดดอกขึ้นไปก็ถือว่าเป็นความมั่งมีสีสุขสู่บ้านเรือนนะคะ สีสันสดใสสวยงาม อันนี้ดูการมา พามาดูวิธีที่แยก ปักชำมาอีกต้นหนึ่งนะคะ เราสามารถขยายพันธุ์เป็นพืชเศรษฐกิจขายได้ราคา ได้ด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เป็นความสุขความรวยทางใจอย่างหนึ่ง เพิ่มความสุขให้กับทางใจและสุขภาพจิตดี ถึงโรคระบาดโรคร้ายแรงต่างๆตามมา ถ้าเรา จิตใจเราอิ่มเอมมีความสุข เชื่อว่าจะชนะอุปสรรคทั้งปวง และท่านจะมั่งมีสีสุข ชีวิตมีรสชาติเติมพลังให้ชีวิต ทุกๆวันกับลูกอิสานนานา channel สุขสันต์